สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้มีบรรยากาศน้ำในทุ่งนานะครับ แพะก็จะเล็มหญ้าไปแล้วก็อาจจะกินน้ำในนาด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพยาธิหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ก็ พอให้แพะกินได้ หายกระหายน้ำได้นะครับ แพะเดินไปแล้วครับ ส่วนแกะก็จะเล็มหญ้าเขียวๆอย่างนะครับ แพะจะชอบพวกต้นไม้ พวกปีนป่ายกินนะครับ แกะก็จะกินนี่ครับพื้นเรียบๆนี่ครับ เดินไปแล้วครับ ผมว่าจะไม่ซื้อเครื่องตัดหญ้าครับ ทำนาปีนี้ จะให้แพะแกะเนี่ย แทนเครื่องตัดหญ้าเลยครับ ไปรับตาแล้วครับผาดน้อยวิ่งไปแล้วกับแม่ น่าจะหิวน้ำนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชม ไปไล่แพะกลับมาก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บรรยากาศดีๆครับ